สวัสดีค่ะเพื่อนๆแล้วก็พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Jananoi Pets ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจาน่าก็มากับมอคค่านะคะ จาน่าเนี่ยไม่ได้ทำความสะอาดกรงแฮมสเตอร์นะคะมานานพอสมควรเลยนะคะทำให้เนี่ยกลิ่นเหม็นมากเลยค่ะก็เลยเป็นโอกาสดีที่เราจะได้ใช้อุนจิดูดกลิ่นค่ะที่จาน่าบอกว่าจะรีวิวแต่ไม่ได้รีวิวสักทีหนึ่งนะคะนี่ แล้วจาน่าก็จะมากับอีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่เลยค่ะถังโจรสลัดนะคะเพื่อนๆก็อาจจะเคยเห็นแบบบนเรือโจรสลัดเนี้ยตามในการ์ตูนนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นสำหรับแฮมสเตอร์นะคะก็จะมีรูค่ะ นี่เอาไว้ให้มุดเล่นนะคะเอาล่ะเดี๋ยวจาน่าจะมาแกะให้ดูเลยนะคะ เขาจะมีพลาสติกคลุมไว้ แต่อันนี้คนขายเห็นบอกว่าให้วางเอาไว้ข้างๆกรงนะคะ กระป๋องเหมือนกระป๋องใส่เค้กเลยอะแกะไงเนี่ย ชึบชึบชึบนี่ อุ้ย เอ้ย เอ้ย มันเหมือนกับ เหมือนกับอะไรอะ อะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะแบบแข็งๆหน่อยนึง อันนี้เราก็น่าจะวางไว้ข้างๆกรงแฮมสเตอร์นะคะแล้วเขาก็จะดูดกลิ่นค่ะเดี๋ยวเรามาทดลองกันดีกว่าค่ะ แล้วชีก็ออกมา เอาละค่ะเพื่อนๆต่อมานะคะจาน่าก็จะให้มอคค่าลองเล่นถังโจรสลัดดูค่ะดูว่ามอคค่าจะชอบไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เล่นในถังนี้เลยค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆนี่เราก็จะไว้ในถังนี้นะคะว่าไงไว้ยังไงดี
ตั้งดีกว่ามั้งตั้งเออ
นอนแล้วกัน ตั้ง แล้วเดี๋ยวจาน่าจะพามอคค่ามานะคะ นางเอกของเรามาแล้วนะคะ มาเลยมอคค่า นี่ อันนี้คือถังโจรสลัดนะมอคค่าอันนี้คือถังโจรสลัด นี่ เฮ้ยมอคค่าลองมุดเข้าไปดูสิอะ มอคค่าลองเล่นดูสิ ทำไมมอคค่าไม่ยอมเข้ามาเอ้ยมอคค่าผิดแล้ว มาสิมาเลยมาเลยมุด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 สิ มุดมุดสิ
มาค่า <laughs> มานี่มา
เอาละค่ะเพื่อนๆส่วนอุนจิดูดกลิ่นนะคะ ตอนนี้เนี่ย มันก็ยังไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะคะ ก็ไว้เดี๋ยวจาน่าจะวางไว้สักอาทิตย์หนึ่งนะคะ แล้วมาดูกันค่ะว่ามันจะดูดได้หรือเปล่าค่ะจาน่าก็จะวางไว้แบบนี้นะคะ ตอนนี้จาน่าอยู่นอกบ้านค่ะ แล้วไว้เดี๋ยวเข้าไปในบ้านนะคะจาน่าก็จะไว้ใกล้ๆกรงมอคค่ากับอลิสตลอดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้นะคะมอคค่าเขาก็หลับไปแล้วค่ะนี่อ่ะนี่มอคค่าหลับไปแล้วดูสิ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ เพื่อนๆส่วนอันนี้นะคะ ก็คือบ้านปีนป่ายค่ะ ที่จาน่ารีวิวไปแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ตามไปดูด้วยนะคะ ที่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย